สวัสดีค่ะสำหรับใครที่มีปัญหานะพ่อแม่ของตัวเองไม่ยอมรับแฟนของตัวเองนะคะจะมีวิธีในการที่จะทำยังไง อย่างแรกเลยต้องเข้าใจนะว่าพ่อแม่เนี่ยนะเขาก็ย่อมเป็นห่วงเราและก็รักเราเป็นธรรมดาค่ะ นะคะและพ่อแม่ มีประสบการณ์มากกว่าเราในเรื่องของการใช้ชีวิต นะคะและเขาสามารถที่จะมองออกได้ค่ะว่าความสัมพันธ์ของเราอะ มันจะไปรอดหรือว่ามันจะร่วง นะคะเพราะนั้นเนี่ยให้เราเข้าใจว่าเขาอะเป็นห่วงเรา แต่เราล่ะจะมีวิธียังไงที่ทำให้พ่อแม่ของเราอะเขายอมรับเรา พาเข้าบ้านค่ะมันมีวิธีเดียวเท่านั้น พาแฟนของเราเนี่ยเข้าบ้าน ทำกิจกรรมด้วยกัน ได้พูดคุยได้ปรึกษานะคะเนี่ยเขาจะรู้ถึงทัศนคติเขาจะรู้ถึงเป้าหมายชีวิตเขาจะรู้ถึงว่านิสัยใจคอแฟนของเราเป็นรั้วเป็นพายมากขนาดไหน นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าพ่อแม่จะถูก 100% นะแต่มันหมายถึงว่า สำหรับพ่อแม่บางคนเนี่ยคืออนุญาตให้เราคบกันแต่อยู่ในสายตา นะคะและหลังจากนั้นเนี่ย เวลามันจะเป็นตัวตัดสินเองว่าเขาอะยอมรับหรือเปล่า สำหรับพ่อแม่บางคนนะเวลาที่เราเองมีแฟนหลังจากมีแฟนแล้วอะการเรียนของเราหรือหน้าที่การงานของเราหรือว่าชีวิตของเราอะ มันมีแต่ดีขึ้นเพราะว่ามันช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันสักวันหนึ่งอะเขาก็ยอมรับได้ค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวต้องบอกแบบนี้ก่อนสำหรับใครที่เป็นพ่อแม่เองนะ เราเนี่ย ต้องรู้ตรงนี้ด้วยนะว่าบางครั้งเนี่ยลูกของเราต้องได้เรียนรู้ประสบการณ์จากตัวของเขาเองนะ เราไปห้ามเขาเราไปบอกเขาเราไปเตือนเขาอะบางครั้งอะเขาไม่ฟังหรอก แต่เราแค่เป็นห่วงเขาแล้วก็ดูเขาอยู่ห่างๆ คอยปลอบใจคอยเป็นกำลังใจให้นะคะคอยตบซ้ายตบขวานิดนึง แต่เขาต้องได้รับรู้และต้องได้เรียนรู้ด้วยตัวของเขาเองว่าเขาคบคนนี้แล้วคนนี้ทำให้เขาเสียใจแบบไหนอะไรยังไงบ้างมันต้องเป็นแบบนี้ค่ะอย่าไปเลี้ยงลูกแบบไข่ในหินมากเกินไปนะคะแต่ต้อง คือแบบไม่ให้อยู่ในกรอบมากเกินไปอะต้องให้อิสระของเขาว่าในการที่เขาจะเลือกชีวิตหรือว่าเลือกคู่แต่แค่เราต้องอยู่ห่างๆแค่นั้นเอง และต้องเปิดใจเวลาที่เขาเลือกคบใครคนใดคนหนึ่งค่ะและก็คอยนะสอนเขาหรือว่าบอกเขานะคะอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือสิ่งที่พ่อแม่สมัยนี้คือต้องทำ ยิ่งคุณไปห้ามเขาไม่ให้เขาคบอะ เขาจะรู้สึกว่าคุณไปกีดกันคุณไม่เข้าข้างเขาคุณไม่รักเขามันจะมีปัญหาในครอบครัวได้แต่สิ่งที่คุณทำก็คือว่าคบกับคนนี้ใช่ไหมโอเคงั้นก็พาเขามารู้จักพ่อแม่หน่อยสิเนี่ยค่ะคือสิ่งที่คุณต้องทำเพราะสักวันหนึ่งนะคะลูกของคุณเขาจะรู้เองค่ะว่าผู้ชายคนนี้ดีสำหรับเขาหรือเปล่าทุกคนน่ะไม่มีใครโง่หรอกค่ะที่จะดูไม่ออกหรือว่าที่จะไม่รู้ว่าคนคนนี้คือคนที่เขาจะอยู่หรือว่า จะไปต่อหรือว่าจะหยุดแค่นั้นนะคะ เพราะนั้นสำหรับใครที่มีปัญหาที่พ่อแม่ไม่ได้ สนับสนุนนะคะ หรือว่าไม่ได้ชอบแฟนของเรา มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้น พาเขาเข้าบ้าน ให้เขามีโอกาสได้ใกล้ชิด ให้เขามีโอกาสได้รู้จักนิสัยใจคอกันมากขึ้น แล้วก็พยายามทำกิจกรรม หรือว่าหากิจกรรมที่หลายๆคนนะคะ ทุกๆคนสามารถที่จะทำด้วยกันได้ ไปด้วยกันได้ค่ะ เรื่องนี้แหละ มันจะทำให้คุณสามารถก้าวผ่านมันไปได้ เพราะนั้นไม่ต้องโทษพ่อแม่เรา ส่วนอีกกรณีหนึ่งเป็นกรณีที่โตขึ้นมาแล้วนะคะ ไลฟ์เมื่อวานเนาะ โตขึ้นมาแล้วนะคะ ทางผู้หญิงเอง ก็ เขาเรียกอะไรอะเวลาที่พ่อแม่ของผู้หญิงนะคะมาหาผู้หญิงผู้ชายก็ต้องหลบๆซ่อนๆนะคะอันนี้เราไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางนะแค่จะบอกว่าก็ต้องทำเหมือนกันค่ะผู้หญิงเองก็ต้องพาผู้ชายนะถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณรักเขาจริงๆนะคุณคีปเขาจริงๆนะผู้หญิงก็ต้องพาผู้ชายไปให้รู้จักกับพ่อแม่ของตัวเองค่ะมันต้องเป็นแบบนี้ค่ะเขาก็จะได้รู้ว่า เนี่ยผู้ชายคนนี้ลักษณะแบบนี้นิสัยแบบนี้จะดูแลลูกเราได้ไหมนะคะ และผู้หญิงเองก็ต้องพูดอะไรดีๆนะคะเกี่ยวกับแฟนของตัวเองนะว่าเนี่ยอยู่กับผู้ชายคนนี้แล้วชีวิตดีขึ้นยังไงชีวิตมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นยังไงเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่าพอพ่อแม่ไม่ชอบแฟนเราเราก็ปล่อยเลยตามเลยแล้วก็อยู่กันแบบหลบๆซ่อนๆแบบนี้มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ระยะยาวและคนที่อยู่ในสถานการณ์หลบๆซ่อนๆน่ะเขาก็ไม่ได้ชอบที่จะคบใครแล้วอะจะต้องมาแบบ มาหลบแบบนี้มันไม่โอเคนะคะเพราะนั้นฝากไว้สำหรับผู้หญิงนะคะหรือว่าผู้ชายที่คุณรู้สึกว่าแฟนของคุณเนี่ยคือเป็นคนที่คุณโอเคกับเขาแล้วตอนนี้นะตอนนี้คือเขาเป็นสามีภรรยาคุณและคุณก็ยังรักเขาอยู่คุณต้องทำแบบนี้โอเคไหมคะเพราะนั้นก็ฝากไว้ด้วยสำหรับทุกๆคนแต่ถ้าวันนี้คุณอยากจะเจอผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่ใช่ในแบบที่คุณต้องการถ้าคุณยังเป็นโสดอยู่นะคุณสามารถเข้าไปเรียนคอร์สภาษาอังกฤษเพื่อการแชทได้เลยค่ะคอร์สเนี้ยผู้หญิงไทยก็เรียนได้ผู้หญิงสายฝอก็เรียนได้ผู้หญิงสายต่างชาติก็เรียนได้ค่ะเพราะมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็อธิบายเป็นภาษาไทยด้วยนะคะว่าเราจะใช้สถานการณ์ไหนมีประโยคอะไรบ้างที่เราจะต้องถามก่อนที่เราจะเลือกใครเข้ามาในชีวิตค่ะแล้วคุณเองก็จะได้เจอคนที่ใช่ 80% ขึ้นไปตามสเปคแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้เป็นกำลังใจให้กับคนทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ